ค่ะยายกิฟทำอะไร
อุ้ยจะเก็บข้าวค่ะ
ยายกิฟเก็บข้าวดู
เก็บหนึ่งก็จะเก็บเปรตลงเปรตอีกแล้วฮะ
เนี่ยดูสิเทคนิคการเก็บ ถ้าเก็บคนเดียวก็เก็บได้ เพราะว่าเราจะทะลุถังอันหนึ่ง นี่ถังทะลุค่ะ
ถังทะลุค่ะ
ถังทะลุแล้วก็ใส่ในกระสอบโอ้มีเทคนิคทำตามเลยจ้ะพี่น้อง
ค่ะขโมยถังมาค่ะ เดี๋ยวจะแอน
มาห้ามยกอซอพอก็
เงินอ่านครับอาสากิก็ทนนะเนาะ คือน้ำกินยังเสิร์ชเอ๊ะ
อย่างนั้นพี่ใหญ่ใจพี่อยากเอามาห้ามยก ตั้งที่ละ
ได้ลงหาตัวเองลงข้างนอกเนาะแต่คืน
ใหญ่ใจครับลูกใจ
คืออยาก ตราเกิดจะเปรตแล้วเอง จะเปรตแล้ว
เทคนิคการเก็บข้าว
เป็นผัดนี้จะกัดสมองเธอเลย
ดูเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ยเขาใส่ถังข้างในกระสอบ ทีนี้ เก็บใส่เก็บใส่ เทคนิคการทำอู้ทำตามเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เด้อจ้า ดูเด้อจ้าพี่น้อง เทคนิคการ
เชื่อเฮ้ยเชื่อเฮ้ย
มัวแต่หัวเราะอยู่นี่แหละค่ะ
โอ้น้องเปรต
ดูดูดู
ดูสิคะดูสิคะ
โอ้ยดูสิคะ
ฟางของงามงาม
ทำคนเดียวก็ได้เนี่ยทำคนเดียวก็ได้เลย
เอ๊ะก็นักก้าวฟางฮะ
อันนี้ดูเด้อจ้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋าได้ยกไม้กลับน้ำโอ้ยเอามาจากน้ำเด้อนี่เด้อ
ผมจะรักกันหน้าเลย โอ้ ที่ทางอันดับเดียวเชียแล้ว
ยกขึ้นเอามาจากน้ำรถเขาก็เกี่ยวได้เต็มที่
ไม่ใช่ จะเป็นเกี่ยวประโยชน์จ้ะ อันมวยนี่
โอ้ยลุกนอน
ข้าวจะนานเด้อนี่เด้อ
นะของลุงละออเอง
งามงาม
อะไรหาคู่เมียเอง
ของลุงละออของเวียเดินมาเองแล้วก็อย่างนี้
เจ้าของเพิ่น ดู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  เกี่ยวมาจากน้ำ คุณเอามาจากไหน6 บาท
มาเองเนาะเข้ามาเอง
ว่ามันมีไหม
มันมาเองเหรอ
เข้ามาเอง
มันมาเอง
โอ้เก่งมาก
ของยายนวล
รอ
มันมาเองพันมีมวย
เออ
อันนี้น้องหมดแล้วล่ะ